สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสสวยงามค่ะ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะคะ เส้นทางนี้ก็คุ้นตาคุ้นเคยกันดีเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเราขับผ่านประจำค่ะ เส้นทางนี้ก็จะสวยมากค่ะ มองเห็นแสงพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันออกค่ะ สงสัยทางนี้คือทางตะวันออกเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> เราก็ไม่รู้ค่ะหลงทิศค่ะ เสียงก็จะแหบๆหน่อยนะเพื่อนๆ รู้สึกว่าจะเป็นหวัดนะคะคอแห้งยังไงไม่รู้ เออดูสิคะแสงสีทองสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เออ ฤดูนี้ก็ใกล้จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะเพื่อนๆนะ ก่อนที่อะไรนะ ต้นไม้จะเปลี่ยนสีค่ะ ตอนนี้ก็จะหนาวเริ่มหนาวมากเลยค่ะ เพราะว่า ฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูซัมเมอร์นี่มันคล้ายๆกันมากเลยค่ะเพื่อนๆ แตกต่างกันตรงที่ว่าไม่มีหิมะ ฤดูใบไม้ร่วงก็จะหนาว เหมือนช่องแข็งเหมือนอะไรนะ มีหิมะเลยค่ะสำหรับเรานะเราหนาวขนาดนั้นเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่มีหิมะเนาะเวลาน้ำค้างตกนี่บางทีก็เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยนะเพื่อนๆแต่ก็ยังมีแสงมีบางครั้งที่ว่า อะไรนะไม่ค่อยหนาวอะไรเงี้ยประมาณ20 18 19เป็นบางวันค่ะ แต่ส่วนมากจะ อะไรนะต่ำกว่านั้นเลยค่ะ ต่ำ10 20อะไรนะไม่ถึง20สิ 9 8 10อะไรประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนๆแถวอยู่ ราวๆเนี้ยค่ะ แต่วันนี้อากาศสดใส ดีมากเลยค่ะ สวยงามสีทอง เพื่อนๆต้องขออภัยกับเสียงบรรยายด้วยนะคะ ตะกุกตะกะ เราไม่ชินเนาะเพื่อนๆเนาะเราก็พูดไปตามเนื้อเรื่องอะค่ะเพื่อนๆ